ฮัลโหล test test ฮัลโหลวัจกะเฮาวัจกะเฮาวัจกะฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง DECEPTION ของเรานั่นเองนะครับผมอยู่กับอาร์มคนดีคนเดิมของเรานั่นเองนะครับอีกแล้วนะฮะกลับมาอยู่ในเกมนะครับ Resident Evil โฟร์ นะครับผมกับช่วงปราบบอส อี พี ที่สี่นะครับผมอ้าววันนี้เราจะมาสาธิตการ ปราบมันจะเจอด่านนี้มันจะมีให้เลือกใช่ไหมคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ที่มันจะมีทางเข้าให้เราเลือกสองฝั่งซ้ายหรือขวาถ้าเราเลือกฝั่งไหนก็เจอทีนเหมือนกันนะฮะทีนเยอะเหมือนกันอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นยักษ์เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะอันนี้ผมมาโกเลื่อยก่อนซึ่งมันเป็น double เลื่อยนะมันจะมีสองตัวนะครับคุณผู้ชม ก่อนเราจะมาตรงนี้ก่อนเราจะลงไปตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ลานบอสเนี่ย ให้เราเคลียร์มอนให้หมดก่อนนะครับพวกชาวบ้านที่อยู่ข้างบนเนี่ยฮะเราเคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อนเราเคลียร์หมดแล้วมันจะง่ายกว่านะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะ spawn ชาวบ้านมาอีกมันจะเยอะเกินไป นะครับเวลาเราสู้นะครับเราอย่าไปสู้ข้างล่าง ตอนผมเล่นใหม่ๆนี่คือลงไปเจอข้างล่างนี่คือ ล้วนๆฮะเนี่ยครับเราลงไปเลยปุ๊บเขามาเลย เนี่ยครับแล้วเราเราลงปุ๊บเราขึ้นฮะ เราขึ้นปั๊บใช่ไหม เราก็ไปจุดในจุดในจุดที่แบบค่อนข้างที่จะได้เปรียบโอเคเรามาตรงนี้ละโอเคเราได้เปรียบละ จากนั้นให้เราใช้ปืนพกก่อนฮะ ปืนพกเก็บพวกสมุนโอเค เก็บสมุนให้ได้มากที่สุดฮะ เพราะฉะนั้นเขาจะได้ไม่มากวนเราครับ เออเขาไม่เป็นไรเลย คือใช้พกไม่ได้นะครับกับคนพวกนี้ โอเคพก พกไม่ไหวครับ พกไม่ไหวต้อง ต้องปืนกล ยิงกราดครับยิงกราด คนพวกนี้ต้องยิงกราดครับ โอ้พอใช้ได้อยู่ฮะปืนนี้ โอ้โหค่อนข้างใช้เยอะโอเคครับ ก็จะลำบากอยู่นิดนึงนี่ครับผมบอกทริคก็คือเขาจะ เราต้องล่อเขาขึ้นมาข้างบนนะ ไม่งั้นเราออกเราลงไปเจอเขาข้างล่างเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเลยครับคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวลองเปลี่ยนปืนแบบปืนโกงให้ดูนะอันนี้อันนี้ผมจับคู่ปืนนี้มาเป็นลูกซองปืนพกแล้วก็ตัวนี้แต่เมื่อกี้ใช้ตัวปืนลูกซองกับปืนกลนะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นปืนอื่นให้ดูนะครับผม โอเค นะฮะผู้ชม นี่ครับเป็นเซตถัดไปที่ผมจัดมาเพื่อจัดการกับ โกเลื่อย double โกเลื่อยนะครับเพราะในเกมจะมี double โกเลื่อยแค่สอง สองรอบมีรอบเดียวแค่นั้นนะฮะ และอีกรอบหนึ่งก็ไปเจอในรถไฟแต่ว่าเขามาทีละตัวรอบนี้เขาจะมาสองตัวนี่ผมจะใช้เป็น snipe ไม้ที่ซื้อได้ในหมู่บ้านนะครับปืนพกที่ให้มาตอนแรกแล้วก็ไมโทรเวอร์นะครับผมไปดูกันครับว่าวิธีจะเป็นยังไงนะครับเราลงปุ๊บเนี่ยเจอเลยฮะ ยำใหญ่เขาเรียกยำใหญ่ ดูเดือดดูเดือดคุณผู้ชม โอ้แววโอ้แววอะไรแล้วโอ้แววโอ้แววอะไร เดินหนีครับเดินหนีเหมือนเดิมครับเดินเดินหนีต้องมาที่เดิมฮะ ต้องมาที่เดิมแล้วเก็บเก็บ ลูกกระจอกให้ได้มากที่สุดฮะ เก็บให้หมดครับ โอเคปุ๊บโอ้โหมาครับมา เขามา เขามาปุ๊บอันนี้มันต้องรอเวลาหน่อยระเบิด โอเคฮะ ถือว่าเป็นใช้ได้ครับใช้ได้ เดินติดติดครับติดตื้อดื้อตื้อดื้อตึง อ่าเอาไปคนละดอกครับคุณพี่ ซ้ำดีกว่าผมเอาสไน ขอหน่อยครับขอเล็ง เล็งแจมแจม เล็งแจมแจม โอ้เหลือคนนึงฮะ โอเคตายไหมฮะ ไม่ตายไม่ตายผมจะขอปิดด้วยพกด้วยอ่ะ คุณผู้ชมเอาไปปรับใช้กันได้นะครับผม โอเคตายแล้วครับเป็นที่เรียบร้อย ใช้สามปืนเท่านั้นนะครับหาซื้อได้ในหมู่บ้านนะครับคุณผู้ชมวิธีการเล่นก็คือ point หลักของของของด่านนี้ก็คือเราอย่าลงไปนะครับเราให้ให้เราขึ้นมาจากข้างบน นี่นะครับผมโอเค ขอบคุณที่มานี่ยังมีคนอยู่ คุณผู้ชม อันตัวโกะเลื่อยมันจะไม่มีวิธีโกงนะ เพราะว่าปืนบอมมันจะค่อนข้างที่จะแพงนะครับ สามหมื่น บาท ถ้าเราซื้อมามันก็จะขาดทุนนะครับพอโกเลื่อยสองตัวมันสองตัวละหมื่นมันก็ได้แค่ สองหมื่น มันจะขาดทุนแต่ถ้าใคร อยากลองดูก็ได้ฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้โอเค กลับมาฮะคุณผู้ชม นี่เป็นวิธีที่สามนะครับที่ไม่รู้จะง่ายหรือลำบากนะแต่ว่ามัน ต้องมีตัวช่วยนิดนึงก็คือเราต้องใช้เป็นระเบิดนะครับสามสีเลย นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับมันก็จะมีบอมบอมปืนปืนบอมมันยิงได้นัดเดียวไงหัวปีของเราเนี่ย หัวปีหัวปีท้ายปีเนี่ยมันยิงได้นัดเดียวไงเราก็ต้อง นะทีเดียวเอาให้อยู่เราก็ต้องตรึงเขาไว้ ปั๊บลงปุ๊บเจอทีนทีนมาปั๊บหนีเหมือนเดิมครับ ยังไงก็ได้ครับจะสูตรไหนแต่ต้องแต่ต้องหนีขึ้นมาฮะอย่าอย่าไปอยู่ครับตรงนั้นครับ ถ้าอยู่ตรงนั้นนะยังไงก็ยังไงก็ไม่เกิดฮะ เกิดความแน่นอนครับความเกิดความเสื่อแน่นอนนะ ความเสื่อแน่นอน ปั๊บรอต้องรอโกขึ้นมานะครับรอโกขึ้นมา โอเค ต้องยิงตรึงไว้ยิงสกัดยิงสกัดโอเคได้ได้อยู่ครับโอเค แล้วปลาแฟตเข้าไปปลาด้วยนะปลาฟับปึ้มทีนี้แหละฮะมันก็จะเขาจะยืนนิ่งปั๊บเราก็ประเคนให้เลยฮะ สวงดวกเน้นๆแซมโอเคเนี่ยครับก็จะตาย ตายทันทีเลยครับตายหมดเลยแต่ต้องใช้ระเบิดช่วยนะคุณผู้ชมระเบิดแฟตนะครับจริงๆมีแฟตสักสามลูกก็ใช้ได้ครับเป็นใช้ได้ นะยังไงก็ฝาก ติดตามช่องผมด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะขอบคุณที่มารับชมรับฟังด้วยนะครับผม นะยินดีรับคำติชมทุกอย่างเลยนะครับแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมคลิปนี้ไปก่อนแล้วฮะเจอกับผมใหม่ได้นะครับในคลิปถัดไป อี พี ถัดไปของการปราบบอสนั่นเองนะครับผม บุยบุยแจกัน